ส้มตำค่ะตำมะละกอกินกับขนมจีนแล้วก็มีหนังปลาแซลมอนทอดกรอบด้วยค่ะนี่
หนังปลาทอดกรอบ
ใช่เป็นหนังปลาทอดกรอบของแบรนด์มิสเตอร์กรอบนะคะ วันนี้เอามากิน2รสชาตินะไปค่ะเราไปกินส้มตำด้วยกันค่ะ
ไปครับ
ตำเองแซ่บๆเลยทุกคน
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนะครับ
เข้ากันมาก
อร่อยเลยครับเนี่ยกิน หนังปลาทอดกรอบ
หนังปลาแซลมอนกินกับส้มตำโคตรอร่อยเลยอะเข้ากัน อันนี้รสไข่เค็ม
อร่อยทั้งสองรสนะ
ไข่เค็มนัวๆจุ่มน้ำส้มตำ
อร่อยทั้งสองรสชาติเนาะ
ใช้มือเลย นี่แบบนี้เลยค่ะ หนังปลาแซลมอนเนี่ยกินกับส้มตำอร่อยมากเลยทุกคน มันเข้ากันเนาะ
เข้ากัน
ชิ้นใหญ่ไม่แข็งไม่เค็มอร่อย
ว้าวชิ้นใหญ่มากครับ
แบรนด์มิสเตอร์กรอบเขาทำมาดีมากอ่ะ อันนี้รสไข่เค็มใครชอบกินเผ็ดแนะนำเลยนะรสไก่เผ็ดเกาหลีอร่อยมาก
อร่อยจริง
อันนี้เป็นรสไข่เค็ม เด็กๆทานได้ จะกินคู่กับส้มตำหรือจะกินเล่นๆก็ได้นะ ใช้มือละล่าสุด นี่นะคะ ใครอยากกินหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ กรอบๆฟูๆชิ้นโตๆแบบนี้ แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ มิสเตอร์กรอบนะคะ เดี๋ยวส้มจะปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะคะ อร่อยไหม
อะไร
อร่อยมาก
มันเข้ากันดีเนาะ
เข้ากับส้มตำ อร่อย หมดจนหยดสุดท้าย หมดแล้วนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ